เซนคอลเลคชั่นเปิดตัวสินค้าล่าสุด พร้อมส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑล
โซฟาแอลเชฟพับนอนได้
วัสดุหุ้มด้วยผ้าสไตล์เกาหลี สีคุมโทนสบายตา โครงสร้างทำจากไม้เต็งเพื่อความแข็งแรง ภายในเบาะใช้วัสดุ PE โฟม นุ่ม แน่น รองรับน้ำหนักได้ดี ไม่ดูดซับความชื้น อายุการใช้งานยาวนาน โซฟาจะมี 2 แบบ คือแบบ 3 ที่นั่งจะมีความกว้าง 235 คูณยาว 100 สูง 80 เซนติเมตร และแบบที่ 2 คือ 2 ที่นั่ง กว้าง 170 ยาว 100 สูง 80 เซนติเมตร มีรับประกัน 2 ปี สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดจะมีค่าใช้จ่ายในการจัดส่ง